อั้มแอบเสียน้ำตาให้ พี่เอทุ่มเทมากเพื่อให้ตัวเองสวยขึ้น อั้มอวยพรสุดซึ้งในวันเกิดเอศุภชัยสำหรับอั้มพัชราภา กับผู้จัดการส่วนตัวอย่างเอศุภชัย เป็นคู่ดารากับผู้จัดการที่สนิทสนมกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าอั้มกับพี่เอนั้นรักและดูแลกันมาเป็นอย่างดี ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันมากมาย แถมช่วงหลังที่ผ่านมานี้ พี่เอก็ดูสวยแซ่บมากขึ้น หลังจากที่ทุ่มเทดูแลตัวเองอย่างจริงจัง จนตอนนี้รับงานคู่กับอั้มได้แล้ว ล่าสุดอั้มก็ได้ออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับพี่เอ โดยพี่เอนั้นเกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับเทศกาลคริสต์มาสโดยอั้มได้จัดงานปาร์ตี้คริสต์มาสชวนเพื่อนๆมาร่วมฉลองกันอย่างอบอุ่น แล้วก็ถือเป็นการฉลองวันเกิดให้กับพี่เอด้วย โดยอั้มอวยพรวันเกิดสุดซึ้งถึงพี่เอว่าขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ เป็นคนใจดีแบบนี้ตลอดไปนะ ความฝันของพี่คือการเป็นผู้หญิงสวย พี่พยายามมากจนอั้มน้ำตาไหล สงสารมาก ความพยายามของพี่ทำให้ทุกวันนี้ พี่สวยขึ้นจริงๆ เห็นแล้วดีใจกับพี่เอมากนะ ถึงแม้ว่าจะใช้แอปบ้าง แต่พี่ก็สวยขึ้นจริงๆแหละ รักพี่นะ รักความตั้งใจของพี่ และรักแอปของพี่มาก ขั้นเทพ